สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูอ้อมนะคะ ในวิชาอาเซียนนะคะ เด็กๆก็หยิบหนังสือวิชาอาเซียนเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะนะคะ เรามาดูนะคะ วันนี้ครูอ้อมก็จะสอนเนื้อหาเกี่ยวกับ รอบรู้ฤดูกาลนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ดูตามหนังสือไปเรื่อยๆนะคะ ไปพร้อมกับเนื้อหาที่ครูอ้อมจะสอนนะคะ เด็กๆก็มาอ่านคำเกี่ยวกับฤดูกาลตามครูอ้อมนะคะ ฤดูกาล ของอาเซียน อีกครั้งนะคะ ฤดูกาล ของอาเซียนนะคะ นะคะ ฤดูกาลของอาเซียนจะมีอยู่ ด้วยกันสามฤดูนะคะ เราก็มาดู ฤดูที่หนึ่ง นะคะเขาเรียกว่าฤดู ร้อนนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ นั่นคือฤดูร้อนนี่คือธงชาติของประเทศไทยนะคะ แล้วก็นักเรียนมาอ่านตามข้อความในช่องนี้นะคะ ฤดู นี้เป็นฤดู ร้อน ชาวไทยส่วนใหญ่ จะมาเที่ยวทะเล คลายร้อน กันจ้ะอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดู ร้อน ชาวไทย ส่วนใหญ่ จะมาเที่ยวทะเล คลายร้อนกันจ้ะนะคะ นักเรียนก็สังเกตว่าคนไทยส่วนใหญ่นะคะ เมื่อเกิดอากาศร้อน อากาศร้อนก็จะไปเที่ยวทะเลกันนะคะ นี่คือฤดูที่หนึ่ง ต่อไปเราก็จะมาดูฤดูที่สองนะคะ นะคะ ฤดูที่สองนะคะ ก็คือ ฤดู ฝนนะคะ นะคะ ซึ่งเป็นเกิดขึ้นในประเทศเมียนมานะคะ นั่นคือฤดูฝน แล้วก็ เรามาดูกันนะคะในข้อความนะคะ อ่านตามครูอ้อมนะคะ ประเทศ เมียนมา ของเรามีสามฤดู ร้อน ฝน หนาวจัด อีกครั้งนะคะ ประเทศเมียนมา ของเรา มีสามฤดูกาล ร้อน ฝน หนาวจัดนะคะ นั่นคือฤดูฝนนั่นเองนะคะ ที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมา ต่อไปเรามาดูฤดูที่สามกันนะคะ ฤดูที่สามนะคะก็จะเป็นฤดูหนาว นะคะ ฤดูหนาวนะคะก็เกิดขึ้นในประเทศลาวนะคะนักเรียนก็มาดูพร้อมกับคุณครูนะคะนั่นคือธงชาติของประเทศลาวนะคะ ประเทศลาวของเรา มีสามฤดูกาล ร้อนฝนหนาวจัด อีกครั้งนะคะประเทศลาวของเรา มีสามฤดูกาล ร้อน ฝนหนาวจัดนะคะนั่นคือประเทศลาวนะคะนักเรียนสังเกตได้เลยนะคะประเทศลาวเขาก็ใส่เสื้อผ้าที่มีแขนยาวนะคะคลุมขาหมดเลยนะคะแล้วก็ใส่หมวกกันหนาวซึ่งเกิดขึ้นในประเทศลาวนะคะเอาละค่ะเมื่อนักเรียนเรียนครบ สามฤดูกาลแล้วนะคะ เราก็ หยิบหนังสือเปิดหนังสือเล่มนี้นะคะในหน้าถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะวันนี้เด็กๆก็มาเจอกับครูอ้อมนะคะในวิชาอาเซียนนะคะเด็กๆเตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ ค่ะ เล่มสีเขียวนะคะในวิชาอาเซียนนะคะแล้วเด็กๆก็เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปดนะคะซึ่งจะ ในหน้านี้ก็มีลักษณะเป็นเช่นนี้นะคะแล้วเด็กๆก็เรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครูนะคะสังเกตนะคะรูปภาพที่คุณครูจะนำเสนอในวันนี้นะคะเรามาดูพร้อมกันอีกครั้งในเนื้อหานะคะ วันนี้คุณครูอ้อมก็จะสอนรอบรู้เกี่ยวกับฤดูกาลนะคะฤดูกาลของอาเซียนนะคะเรามาดูพร้อมๆกันนะคะว่าฤดูกาลของอาเซียนมีฤดูอะไรบ้างที่นักเรียนที่จะเรียนรู้ในวันนี้ของประเทศที่ครูอ้อมเตรียมมานะคะ เรามาดูนะคะฤดูที่หนึ่งนะคะ นะคะ ฤดูที่หนึ่งนะคะเป็นฤดูร้อนนะคะวันนี้ครูอ้อมก็จะสอนเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะเราจะสังเกตนะคะประเทศไทยธงชาติมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะแล้วนักเรียนก็มาอ่านข้อความตามคุณครูนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูร้อน ของชาวไทย ส่วนใหญ่จะมาเที่ยว ทะเล คลายร้อนกันจ้ะ นะคะเห็นไหมคะเมืองไทยนี้ส่วนมากจะร้อนมากคนส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวทะเลกันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูฤดูที่ สองกันนะคะว่าฤดูที่สองเนี่ยเป็นฤดูอะไรนะคะ ฤดูที่สอง เอาละค่ะมีคนกลางร่มด้วยนะคะ มาดูฤดูฝนนะคะ ฤดูฝนนี่เกิดขึ้นในประเทศอะไรคะ เมียนมานะคะเห็นไหมคะก็จะมีคนกลางร่มด้วยนะคะเรามาอ่านพร้อมกันนะคะในช่องนี้นะคะ ประเทศเมียนมา ของเรามีสามฤดู ร้อน ฝน หนาวจ้ะ นะคะอีกครั้งนะคะ ประเทศเมียนมา ของเรามีสามฤดู ร้อน ฝน หนาวจัด นะคะเห็นไหมคะในประเทศเมียนมาสังเกต ธงชาติด้วยนะคะประเทศเมียนมานี่ก็จะมีสามฤดูด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดู ฤดูที่สามนะคะในฤดูที่สามนะคะเป็นฤดูหนาว หน้านี้เขาก็จะให้มาเป็นภาพธงชาติของประเทศลาวนะคะ เรามาดูนะคะว่าฤดูหนาว เป็นอย่างไรของประเทศลาวนะคะเรามาอ่านข้อความตามคุณครูอีกครั้งนะคะประเทศลาว ของเรา มีสามฤดู ร้อนฝน หนาวจ้ะ อีกครั้งนะคะ ประเทศลาวของเรา มีสามฤดู ร้อนฝน หนาวจัดนะคะนี่ก็คือของประเทศลาวนั่นเองนะคะประเทศลาวก็มีสามฤดูเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้ของประเทศนะคะว่าแต่ละประเทศที่คุณครูอ้อมกล่าวนี้ส่วนใหญ่จะมีสามฤดูนะคะก็คือฤดูร้อนฤดู ฝนและก็ฤดูหนาวนั่นเองนะคะ นะคะต่อไปนักเรียนก็เปิดไปหน้าที่ สามสิบนะคะเราก็จะมาดูแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะเห็นไหมคะในหน้านี้นะคะในหน้าแบบฝึกหัดก็คือเป็นเรื่องราวของ ประเทศใดมีสามฤดู นะคะเราก็มาดูนะคะประเทศใดมีสามฤดูเมื่อกี้นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะต่อไปนักเรียนก็ มาอ่านตามคุณครู สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เด็กๆก็มาเจอกับครูอ้อมนะคะ ในวิชาอาเซียนนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ ค่ะ เล่มสีเขียวนะคะ ในวิชาอาเซียนนะคะ แล้วเด็กๆก็เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ซึ่งจะ ในหน้านี้ก็มีลักษณะเป็นเช่นนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็เรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครูนะคะ สังเกตนะคะ รูปภาพที่คุณครูจะนำเสนอในวันนี้นะคะ เรามาดูพร้อมกันอีกครั้งในเนื้อหานะคะ วันนี้คุณครูอ้อมก็จะสอนรอบรู้เกี่ยวกับฤดูกาลนะคะ ฤดูกาลของอาเซียนนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันนะคะว่าฤดูกาลของอาเซียนมีฤดูอะไรบ้างที่นักเรียนที่จะเรียนรู้ในวันนี้ของประเทศที่ครูอ้อมเตรียมมานะคะ เรามาดูนะคะฤดูที่หนึ่งนะคะ นะคะ ฤดูที่หนึ่งนะคะเป็นฤดูร้อนนะคะวันนี้ครูอ้อมก็จะสอนเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะเราจะสังเกตนะคะประเทศไทยธงชาติมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะแล้วนักเรียนก็มาอ่านข้อความตามคุณครูนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูร้อน ของชาวไทย ส่วนใหญ่จะมาเที่ยว ทะเล คลายร้อนกันจ้ะ นะคะเห็นไหมคะเมืองไทยนี้ส่วนมากจะร้อนมากคนส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวทะเลกันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูฤดูที่ สองกันนะคะว่าฤดูที่สองเนี่ยเป็นฤดูอะไรนะคะ ฤดูที่สอง เอาละค่ะมีคนกลางร่มด้วยนะคะ มาดูฤดูฝนนะคะ ฤดูฝนนี่เกิดขึ้นในประเทศอะไรคะ เมียนมานะคะเห็นไหมคะก็จะมีคนกลางร่มด้วยนะคะเรามาอ่านพร้อมกันนะคะในช่องนี้นะคะ ประเทศเมียนมา ของเรามีสามฤดู ร้อน ฝน หนาวจ้ะ นะคะอีกครั้งนะคะ ประเทศเมียนมา ของเรามีสามฤดู ร้อน ฝน หนาวจ้ะ นะคะเห็นไหมคะในประเทศเมียนมาสังเกต ธงชาติด้วยนะคะประเทศเมียนมานี่ก็จะมีสามฤดูด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูฤดูที่สามนะคะในฤดูที่สามนะคะเป็นฤดูหนาว หน้านี้เขาก็จะให้มาเป็นภาพธงชาติของประเทศลาวนะคะ เรามาดูนะคะว่าฤดูหนาวเป็นอย่างไรของประเทศลาวนะคะเรามาอ่านข้อความตามคุณครูอีกครั้งนะคะประเทศลาว ของเรา มีสามฤดู ร้อนฝนหนาวจ้ะ อีกครั้งนะคะ ประเทศลาวของเรา มีสามฤดู ร้อนฝนหนาวจ้ะนะคะนี่ก็คือของประเทศลาวนั่นเองนะคะประเทศลาวก็มีสามฤดูเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้ของประเทศนะคะว่าแต่ละประเทศที่คุณครูอ้อมกล่าวนี้ส่วนใหญ่จะมีสามฤดูนะคะก็คือฤดูร้อนฤดู ฝนและก็ฤดูหนาวนั่นเองนะคะ นะคะต่อไปนักเรียนก็เปิดไปหน้าที่ อะไรเอ่ยหน้ายี่สิบแปดแล้วต่อไปก็เปิดไปหน้าที่ สามสิบนะคะเราก็จะมาดูแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะเห็นไหมคะ ในหน้านี้นะคะในหน้าแบบฝึกหัดก็คือเป็นเรื่องราวของ ประเทศใดมีสามฤดู นะคะเราก็มาดูนะคะประเทศใดมีสามฤดูเมื่อกี้นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะต่อไปนักเรียนก็ มาอ่านตามคุณครู